สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีทุกมองทุกบ่อนเด้อเมื่อน,นี่เมียวกำลังจะเดินทางไปเบิ่งงมองเขาเจา้าจีจัดงานแต่งเนาทุกคนเขาเจ่ห้ไปซอยเวียกแต่ว่าไปสวยไรเตริบเพราะว่าต้องเห็ุอยู่เหตุกินให้พคุ้นยิ่งแม่สบายดีพักกันน่งเอฟพิเลอร์อยู่สำลัไทยลงอันนะว่าไงลูกสำลัไทยลงเงินสีไทยหน้าดำกล้าเอ้บอมแมนโต๊กล้าเออ โอ้ยไปเบิบใกล้ๆก่อนก็ได้สินะเบาขำหัวก่อนสิไปกแวะหันแวนนี่กันนะทุกคนเฮนียงกัลูกเบายังเกาะเมติกโบเห็นอยู่เฮอนผู้ใดเกาะนี่นะฮึมมงหันหน้าขึ้นมามึงดู อันพลอยเกาะผัวนางว่างอ๋อพัวนั่งว่างโนงางดนคนบั่นเดียวกันกับในหูเด้อพี่น้องเอลียร์ <c oughs> <c oughs> เราหัว <c oughs> เป็นคนบ่คอยหูคนอีเนาะเออกำหมินก็เจอสิวังอันอันอันน่ะเยังเกาะงูต่อตาแล้วทางางานแต่งมืออื่นนี่มีงานแต่งเด้อพี่น้องจ้ามีโอกาสได้รับการเชิญเนาะการเชิญแน,น,นะะ่เลยกะ เพิก่กจะหายมาเบิง์นได้งาน,นเน่เพิ่งจะไปบอกเนาะเอ่ยเพิ่นไปบอกเอาลืมยังยีองลืมกดอันนั้นลืมกดการแจ้งเตือน<ม>หายบางงานพี่น้องเตรียมงานก่อนวันแต่ง<ม>บรรยากาศการศึรบมานนี่เนาะสวยตาแข้ง กูได้ไปเสร็จโตโอ้เราดูขนาดเลยลเราร็ดโตถูกง,งานอืมพี่ท้องมีมักปุ้งจะแ,แพงเนาะย่างกับทั้งพี่ก่อนจะไปลังครัวสบายดีจา้าสบายดี อันปลาหน้าล้วก็เซลินแล้วก็ประโยชน์แล้วก็ปลาแม่แบ้แล้วก็นาซาวบูบอกไปทุกคนโอ้เฮ็ดดอกไม้เฮ็ดผักควัญเตรียมดอกไม้เฮ็ดผักควัญแล้วพี่น้องดอกกระสังกำลังออกมาไม่เห็นข้ปุ่นพี่น้องข้ปุ่นข้ปุ่นไปสั่งมากจะใช่เอื้ยบ้านน้องม่วง ดเ,เดอเจะาภาพทุกคนสบายดีเจ้าภาพเดินเดินเม,ม่เม่เพวกอันกระเดุกนนายในีเดเโดยจัดงานแต่งสาลูกสาวเพิินมื่ออในเตียมโดย <laughs> ยังมาทั้ะดัลูกเคยด้วยเนาะ เด้ยข้าวปุ้นเน่ยมันไม่น่าอืมมิตรสาวผู้สาวสบายดีทุกคนบ้าดเบามีจะอันเยี้ยงกัอนในภูเห็ดน้ำข้าวปุ้นได้เนาะน่ามากระพรเฮ้ยเอออ้าวแม่น้องเทนสบายดีเฮ้ยมีแต่ผู้สาวเด้เทุกคน สบายดีพ่น้องสบายดีคุณีวิธีตำสาทุกคนฉันหมักในการจับสาแขมักสาแข้งเนถ้าจับกระเล่าใจแล้นะยังท่างนั้นเหรอทางนั้นอีกเจสไซดเอาสวัสดีค่ะคุณพี่ สบายดีี่น้ะงงงงกหัวอยู่ทุกคนสบายมาทีละอ่านมาปอกกระเทียมก่อนปอกกระเทียมหอมแดงเตรียมทำน้ำยาขนมจีนตีนไก่มาขีกายูแเฮียนเนเลยุบบย่อยก่ด้อพีน ขิกทบปุ่นเขาเจ้าเสียมาเมื่ออื่นบอโอ้ยมาแต่โดนโดนเอเจ้าล่อซิมอยนียังเหลือตาเหลือตั้งยัปปันมาขีดยังกอกมาอันนี้นะเอาไปนี่นะเนี้ยา้ไปนี่นะเอ้ยโจมไปเปแรกไปลูกชั้นยานป้าจ๋าตาต้ยันนะ ขึ้นฝ้าขึ้นฝนนี่คือฝนสิตกอีก้านในอิ่มเดี๋ยวากิน้าวปุ่นกำลังมันสิ่าพาไปเบิ่งถ่นนี้อกประเทศกนปุอีน่นนีมอยู่กันครัวต่อทุกคนถันนี้ก็ตำบางหูสบายดีเซเส้าไข่อันนี้เห็ดยังก่อนนี่นะนขันป้า สบายดีกู <c oughs> ตา <c oughs> บันเทามีงานอีกแล้ววิธีจำปลาเขาจะเห็นน้าเขาปุ่นเนี่ยใส่ยี่เปอทะเลได้เนาะทั้งหนองทั้งหน,นทั้งเล ป้าจะไปแบกอีกยังมามาเข่าออมาเข<อ>่าขให้หิวซอยไปด้วยไหมมากินต้าหูเด้พี่น้องเด้อ

ใส่กระปิลงไปอ๋อสีสันหนากินบัตรท่านทุ์โสมนำข้าวปุ้นสูตรพิเศษใส่กระปิลงไปน้ำข้าวปุ้นแสบต้องท้ามทันมีเฮ้ยตขึ้นปัจจัยเสือสีขาวมาเฮ้ยเองจพวกเอ็งใช่ได้ย่อนอดีตย่อนอดีตตั้งแต่สำัมนะพี่น้องเมนย่อนอดีตทำไมเห็นนำข้าวปุ้นแรกๆเลย หอม,หอมอน,น้ก็ <c oughs> พากันเห็ดน้ำข้าวพุพี่น้องสบายดีเย้ยสบายดียค่ะ สบายดีเธอหนึ่งเธอที่แรกโบได้พี่น้องสบายดีจ้าเธอที่แรกบ่ได้สาวเอื่อยคนงามสบายดีค่ะตั้มตา้มไปนำกระมีแห้งไปนำได้ไงแต่างแต่ไรประสิทธิภาพน่อเกลียดเสียงมันมากอันนี้อันนี้ตามเลือกคุชิหล่อเฮ้ยอันนี้ทั้งตามทั้งคุดแม่ทั้งุคุชแล้วก็ประเดชางอือ ต้มคูดออกมาครับย่อง่เตอะะเป็นการตําที่มีแห้งที่สุดนนคนโป้งอมมือากมาั่นนะม่อคือพี่น้องเลยนะพี่น้องเนาะอ้ยมีแหงด็ จับคกแล้วได้แล้วจับคพูจับคกสิบาได้แล้วรวของมือล้มก็จีบกินไก่ได้ยิงหมฉันจะไม่ไหวแล้วนะติูตารมาสีบไวแล้วพี่นอพมาน่ีออแท้จะมาปันจากที่ไก่เลรทุกคนไก่เลรไก่เสียรีบร้อยแล้วจับจังมือนั่นกับระโอ้ มันต้องสองมือนะเพื่อตัวคือบอกาปากนะเพื่อตัวคือบอกาปากนะเพืแนวมันเ่ตามลาค่พี่าาตามนะเ้ยหันน้าน่เยตามยาเยน่เฮาจอตามยาเยตามตาเนื้อปลาจะตาเนื้อปลาที่อร่อยที่สุดและมีเงที่สุดเนาะ แม่เลยเฮ้ยนี้มากเุ้นมีนีลาเอานีลาดูอีโนนีลาอ้าวสาอมสามันจะยกปุณยได้กินน้ำกระปุนหมอนี่เม็นสุดๆเหล่าทุกคนแสบไปน้ำแบค่ะพี่น้องคาะลับร่างว่าจีเนอร์จ้ะ กูอยู่งข่างก็ไม่แห้งไม่แห้งอย่งพัดวิวีเขอยู่จะได้มีแห้งตลอดใไม่เ็นจสซี่แล้วาคนนื่อี่แห้งดแ้วิธีขจัตำกจะตำใส่น้ำน้ำหวบัวนะ ซาวยังก่อนนี่สาวยดีหลังกล้องแล้วจะพี่น้องวมืนี้ทุกคนได้มาพบปอกันในงานกินดองจับาบเมนงานแท้งานมงคลเลยเป็นงานมงคลเลยเนาะสัมภาษณ์งานคู่ ไม่ไม่ไม่อยู่เพ <iro> ื่อไม่มาขางพี <và hai> ่เ่นไม่นะพี่น้องจ้าเซอร์เบี่นสิไม่นะเาเาหวันสุดท้ายว่าต่อไปนี่ให้สุบ่เจอกันยิ่ดีเห็นแลม่านม่ะพี่น้องว่ก่ต่อไปให้สุบทเจอกันในงานแบบนี้ลต่เด้อสิมาเจอแต่ในงานมงคลงานบุญงานบุญแม่เจอบ้าเอาแล้วงานศพเ่อะบ๊ปรารถนางานศพบ้เอาแล้วทุกคนไปเจอกันยังไงกันไม่แต่เลยจ่ใส่หัวใส่กันจะเป็นง่าง เจอกันแต่พี่ปภาษาปกตินี่อยู่บ้านเดียวกันแต่บอด้เจอกันไปเจอกันอยู่พี่ภาษาอย่างเดียวพี่น้องไม่ขึ้นเงี่ยงทะลุเออตอแต่กล้องต้องดูสองข้างวายขอโทษเด้อครับพี่น้องขาเอียงนี้นึงไม่กล้องกับแบบสองมือกับวัฒนัดเป็นได้พี่น้องเนาะขอโทษได้ด้วยก้า ันนี้พากันใส่กันเหอาววันนี้พวกเขาได้มาเจอกันงานม่วนแล้วทุกคนเมื่อื่นในม่วนแห้เมื่อื่นเริ่มแต่มาแรงเมื่อนหวาเมื่อแรงเนื้อเป็นงานม่วนนี่ยคือม่วน่นนี่ก็จะตม่วนเฮ้ยเป่าลม้วนเวนงั้นไงกเมาและเป็นม่วนทุกคนโอเคนากจากพี่น้องเมื่ออื่นถ้าจากไปพผกันใหม่เนาลิดนีเนี่ยก็ขายกลรงสามีก่อนฝากเปิดเมลฮะ มาแรงมาเสิร์เลยจิ่งเสิร์บ้ามาแรงเสิร์เลยเราไยงเสิร์เลยเอาจัดเลยค่ะเสิร์เลยมืออื่นสุกเสิร์ได้ย่งเลเสิร์ตัวแรงใชเสิร์ตเวงตเวนเพราะว่ามื่น้มากกติได้ของโลาฉันต้องตื่นให้ทันชูชีค่ะทุกคนลาบนางกินดีย่อมแต่ย่างย่อมนังงย่างเดียวเยนากินดี กินแตะทุกคน<ม>กินแบบซูชิลาวทุกคนซ<ม>ูชิลาวแซ่บแซ่บงานใดกันซอยจุได้เคยกินไหมซอยจุยังไม่คเคยเลยซอยจุยังไม่เยยมคเยจกเทื่ออ่าโอกาสยังมีโอกาสเป็นไดพี่น้องเดี๋ยวแต่ถ้าม,มีโอกา,าสเดี๋ยวซีซอยจุให้เบิ่งอีกคือเก่าเนาะทุกคนแต่วันตอนนี้ยังไม่มีโอกาสได้ซอยจุเป็นภาซาจีนนะซาจีนซาเกาหลีขายคอนเทนต์แบบนั้นก<ม>ินซอยจูแบบทั้งตามทัม้งยัง็ูยุดได้ปะได้ยัง คันเฮาคันลาดนะว่าจะซื้อคันลาดนะฮะคันลาดจะซื้อนะเฮาวอันนั้นได้อยู่แต่ถ้าเป็นซอยจูดิเทเหตมันมันมันเป็นเสียงแม่แล้วบ็คือเฮาใส่ลาดใส่หอมใส่ังินเสียขอบคุณที่ติดตามพี่น้องขอบมากขอบขอบใจนะทัพบุษงค์คอรคอยังหลบไม่ได้คอร์นเมื่อกี้พออพีทฝากก็ไะไรก็แชร์ไปก็ลังใจให้เมียในเด้อท่านผู้ชมไว้ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อคลิปนี้พอเีาไปแล้วสวัสดีค่ะ